แนะนำตัวทางบ้านนะครับผม
นะครับก้องพนัสนอนวัดยิมครับ
วันนี้เจอกับ
เจอกับ อะไรนะ
จำได้ไหม
กาก้าเล็กหรือเปล่าครับ
ตาต้าเล็กวันนี้100แต่ 125 มาเท่าไหร่เกินไป .6เราซ้อมยังไงกับพี่ย่า
125 ครับ .6 ครับ
ชลบุรี
ครับ
ซ้อมมากี่วัน
ก็ซ้อมมาเรื่อยๆเพิ่งมารู้ตัวครับ
ซ้อมมาเรื่อยเราเป็นมวยไงมวยฝีมือหรือมวยเข่า
มาเขาครับ
มวยเข่านะแล้วคู่ต่อสู้ก็มีอะไรบ้างที่เห็น
ก็ มี
ครบนะแต่เราเนี่ยถนัดซ้ายถนัดขวา
ครับ ครับ
ถนัดซ้ายถนัดขวา
ขวา
ล่าสุดเป็นไงผลงาน
ก็แพ้นอกมาครับ
นัดที่ไหนร้อยเท่าไหร่ที่นี่เหรอ
ครับ123ครับ
วันนั้น123แต่วันนี้ขยับขึ้นมาหน่อยอันนี้แสดงว่าใหญ่อะดิ
ครับ ใช่ครับ
ไม่ต้องคุมเลย125นี่
ก็ประมาณ3 โล
3 โลแล้วก็ก่อนหน้าในไฟเป็นไง
ก็4 โลกว่า5 โล
แล้วไม่ ผลงานที่ผ่านมาคือล่าสุดแพ้แล้วก่อนหน้าในไฟเป็นไง
อ๋อ ชนะมา
ชนะมาในความมั่นใจกลับมายังไงคิดว่า
ก็
ต้องเต็มที่นะเราได้น่าจะได้สูงกว่าเขาไหมเนี่ยถ่ายรูปอะเท่ากันนะเราเป็นคนจากจังหวัด
ครับ เท่าๆกันแล้ว สุรินทร์ครับ
สุรินทร์นะฝากไว้ครับเชียร์ในวันนี้
ก็ช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจด้วยครับเต็มที่แน่นอนครับ
โอเคขอโชคดีครับผม
ครับผมครับ
ครับตาตาเล็กหยวนมันทันครับ
วันนี้เจอก้องพนัสนะ
ครับ
เคยเจอไหม
ไม่เคยครับ
รอบที่แล้วเราใช้สีเสื้ออะไรตาตาเล็ก
ก็ จอมันทันไม่ก็พอหลักบุญเนี่ย
พลังวุ้นนะ
ครับ
ช่วงหลังเป็นไงสามไฟหลังเรานี่
แพ้2เสมอ1ครับ
สองของตัวยังไม่ชนะใครเลยนะ
ครับ
มันยังไงมันใหญ่เวทมันใหญ่ไปหรือว่ามันไปเจอเวทที่มันใหญ่ไปหรือมันเล็กไปหรือมันคุมเยอะหรือไง
เข้ามวยรอบครับเบียดเล็กเล็กไป
เข้ามารอบ เล็กไปนี่วันนี้เท่าไหร่125นี่นะ
ครับมาแทนน้ำรู้ตัว2 วัน
แต่ว่าเราก็ซ้อมไปเรื่อยๆแต่อาจจะไม่ได้เร่งนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เราเจอกับกองพนัสเราไม่เคยเจอเขานะ
ไม่เคยครับ
เรานี่เขาไปเพชรไงฝีมือ หรือว่าเข่า
ได้ฝีมือ
นะเราเองอะประเภท
เรามวยเข่า
ของเขาน่าจะ เดิน
ครับ
เขาใครคิดว่าใครยาวกว่าใหญ่กว่าเอาคิดว่า
ไม่รู้ไม่เคยเห็น
ไม่เคยยังไม่ถ่ายรูปทีใช่ไหมก็ยังไม่มาใช่ไหมแล้วเราซ้อมอยู่ที่ไหนอะ
ใช่ครับ ใช่ครับ พอละบุญที่ขอนแก่นครับ
พลักบุญที่ขอนแก่นโอ้โหอีกกลุ่มซ้อมเพียบเลยดิ
ใช่ครับ
นั้นเลือกได้เลยว่าใครเป็นยังไงนะ
ใช่ครับ
ผลสามไฟหลังนี่ยังไม่ชนะใครนะ
ใช่ครับ
125ในชกไปกี่ไฟแล้ว
ยังไม่เคย
ครั้งแรก
ครับ
ใหญ่แน่นอน
ใช่ครับ
นะไม่มีปัญหา
ใช่ครับ
เราสูงเท่าไหร่ครับ
175ครับ
น้ำหนักปล่อย
58 59
ๆปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
17ครับ
งัดอะไรไปสู้กับกล้องไอ้กล้องพนักมานี่อ่ะ
เข่า
เขาไม่มีปัญหาเรี่ยวแรงนี่ 100%อย่าทำให้กองเชียร์ผิดหวังนะ
ได้ครับ
เอาเป็นคนจากจังหวัด
บนราชธานี
ฝากไปขับที่อุบลนะครับ
ช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจด้วยครับเต็มที่แน่นอนครับ
โอ้